สวัสดีครับผมคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้คุณมาอยู่กับผม mark vader gamer นะครับผมและเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Alien vs Predator นะครับผม โอเคเราจะกลับไปต่อกันใน part นี้กันเลย โอเคครับผมมาเราลง มา
I wonder, do you care about anything more than erasing the stain on your honor?
ที่พีระมิดแล้ว นะ โอเคครับผมผมสงสัยจังเลยว่า คุณกำลังสนใจอะไรอยู่นะเกียรติยศนั่นเหรอ
Is that all you believe that we've done here?
นั่นคือทั้งหมดที่คุณเชื่อหรือว่าเรามาทำอะไรที่นี่
Merely violated your cultural sanctity?
เป็นเพราะว่าเรามาบุกรุก พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณงั้นเหรอ
Do what you must and leave as ignorant as you arrived.
โอเคครับผม มาแล้วมาถึงที่พีระมิดแล้ว ก็มันบอกว่า คุณทำในสิ่งที่คุณต้องทำนะ โอเคนี่นะครับผมเรามาเป็นสักขีพยานนะ เกี่ยวกับงานศพของ เอ่อ ราชินีเอเลี่ยนนะครับผม นี่ อุ๊ยรู้สึกว่าเหมือนจะ นั่นไงมีประเด็นอีกแล้วมาสองตัวเหรอ ข้างหลังไม่เข้าโอเค ตอนนี้เราก็เป็นสักขีพยานนะ จากโฮโลแกรมตรงนู้นนะครับผมคุณผู้ชมงานศพของราชินีเอเลี่ยนตัวแรก นี่แน่ใครบอกมันมาสองตัวเราโอ้โห สี่ห้าโอเค โดนตบ โอเคเราใช้ปืนดีกว่าบึ้มเอ้ยเดี๋ยวเราใช้ หอกกับเอเลี่ยนดีกว่า โบ๊ะไม่โดน เราจะดูซิว่ามัน one shot one kill เปล่า โอ้โห เอเลี่ยนก็ one shot one kill เว้ยทำเป็นเล่นเถอะแต่ว่ามันไวแฮะ นี่แน่เรียบร้อย รู้สึกว่าตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนมีพลังงานให้ชาร์จไม่ใช่เหรอตอนที่เราดูตอนแรกเอาไปแล้วไปซะแล้วโอเคครับผมมาเก็บพยาบาลอ๋อนี่ไงรู้สึกว่าเราใส่หน้ากากเนี่ยนะคุณผู้ชมเราจะได้ เออหลอด พลังงานเพิ่มขึ้นมานะ ตึ๊บ โอเคมาเราดูเสร็จแล้ว ก็วิ่งสิครับผมรออะไรเรา โอเคกดชิปตรงนี้มีอะไรอ่ะ โอเค ตรงนู้นมีเลือดให้เก็บเหรออุ้ยมาอีกเหรออ๋อเปล่า เราตกใจไปเอง มีอะไรให้อีกไหม อ่าตรงนี้ โอเค ทำไมคุณยังชักช้าอยู่ล่ะรีบไปสิ โอเคครับใจเย็นนะไอ้หนู ข้ามาแล้ว โอเคประตูเปิดถึงที่ ไม่รู้แหละ กดเรียบร้อย มีให้กดแล้วก็กดโอเคที่พยาบาลอยู่ตรงนี้หนึ่ง อุ้ยโอ้โหเราโดนเอเลี่ยนจับโอ้โหโดนจับทีเกือบตาย อือหื เติมเลือดก่อนเลยครับผม เราจะตายไม่ได้ เราจะต้องเป็นตำนาน นี่หน่อยหน่อยแน่ นี่แน่หน่อยแน่ อุ๊ย มีหุ่นยนต์ของมนุษย์มาด้วยแฮะ จะมาร่วมสู้กับเราเหรอ โอเค เราต้องหนีก่อนครับผม โอเค มันอยู่ข้างบน โอเค เดี๋ยวเราปาไปดีกว่า อันนี้มันก็ยิงแรงพอสมควร นี่แน่ โอเค เปิด รู้สึกว่าเหมือนเราต้องเปิดอันนี้ น่าจะมีสามอันเหมือนเดิม โอ้โห มาอีกแล้วเหรอ ไปเอาหุ่นยนต์มั่งสิ เช็คของก่อน โอ้โห ของเยอะเลย part นี้ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห โดนตบ โอ้โห มาอีกแล้ว โอเค ไปเอา ไปเอาคนอื่นมั่ง เออ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม มาเยอะจัง อยู่นิ่งๆหน่อยสิ เอ้ย มันหายไปไหนเนี่ย เอ้ย มันหายไปหมดเลยแฮะ โอเค เราคงต้องปาเล่นๆแล้วแหละ เอ้ย เงียบแปลกๆแฮะ หายไปหมดเลยเหรอ จริงปะเนี่ย โอ้ my god โอเค ประตูเปิดเรียบร้อย เอ้า มาแล้วก็ไปแค่นี้เหรอ เอาจริงปะเนี่ย โอเค โอ้โห มีเลือดให้เก็บเยอะเลยแฮะ part นี้ โอเค เราเติมเลือดเต็มแล้วครับผม เช็ค กด shift เช็คดูของ ปฐมพยาบาล ตรงนู้นก็ปฐมพยาบาล ปฐมพยาบาล ตรงนี้อะไรวะเนี่ย โอเค ตรงนี้เพิ่มพลังงานไม่ได้ เราพลังงานเราเต็ม ปฐมพยาบาล ปฐมพยาบาลเยอะจัง โอเค ตรงนี้ก็มีที่ปฐมพยาบาลนะครับผม กับอีกตรงนึง นี่ก็ปฐมพยาบาล โห ทำไมปฐมพยาบาลเยอะจัง โอเค ข้างบนมีของแฮะ แต่เราไม่รู้จะจะเก็บยังไง มา เราเข้าสู่วิหารพีระมิดแล้ว โอเคครับผม ตอนนี้เราใส่หน้ากากแบบตำนานนะ อ่า ปลดออก ต้องอย่างนั้น โอเค แล้วก็ปลดหน้ากากออกนะครับผม เออ โอเค เราใส่หน้ากากให้รูปปั้นเนาะ อย่างเท่ ปึ๊บ โอเคครับผมเหมือนฉายเป็นโฮโลแกรม รูปอะไรสักอย่างดาวเหรอ โอเคแค่นี้แหละ แล้วก็เอาหน้ากากกลับมา โอ้โห โอเคครับผมแล้วเราก็ติดตั้ง ไอ้เจ้า ลิส บาเซลนะครับผม ที่เราไปตามหามาตั้งนานเราจะบึ้มที่นี่ อือหือพรีเดเลียน เฮ้อ เอ้าเมื่อกี้นี้มันยังไม่เปิดเลยไม่ใช่เหรอ โอเค เอาดิ ยิงโอ้โหยิงไม่ตายของจริงมันน่าจะตัวแหลกเลยนะ ครั้งแรกครั้งที่สองก็ยังไม่เป็นไร นี่ไงเขาเรียกว่า ลูกศิษย์อาจารย์คง ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวที่สองตกลาวาไปทันที โอเคครับผมเหมือนเราต้องสู้โอเคคุณผู้ชมผมว่า part นี้เป็น part สุดท้ายแล้วแหละมาอันนี้น่าจะเป็น boss fight แล้ว โอเคครับผมเราต้องหาทางสู้ ไปสิ Predator อุ้ย เปลี่ยนเป็นปืนก่อน ไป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  นี่แน่โอเค ว้าวเราสามารถยิงมันตกลาวาได้ด้วยแฮะคุณผู้ชม เข้ามา โบ้งเข้าให้นี่แน่ โอ้โห อยู่ไหนอยู่ไหน โอเคมันอยู่ข้างบนครับผม มันทำอะไรวะเนี่ยกระโดดหนึ่ง กระโดดไปทางซ้ายและกระโดดไปทางขวา แล้วก็โดดมาตรงกลางแล้วก็แห่ไปทีหนึ่ง เหมือนเล่นการแสดงอะไรให้เราดูเลยแฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จมจม มันอยู่ไหน โอเคมันมาแล้วมันมาแล้ว ทางนู้นเราน่าจะไปไม่ได้ครับผม ยังไงดีเราต้องไปทางนี้ อ่า มันมาทางไหนวะเนี่ย โอเคมันอยู่ตรงนู้น มันกระโดดมาหาเราแล้ว โอเคมันกระโดดมาหาเราแล้ว เอ้ามันทำอะไรวะนั่นน่ะ ทุบอีกแล้วเหรอ เอาทุบซ้าย ทุบขวาอีกทีนึง โอเคแล้วก็อยู่ตรงกลางแล้วก็แห่เหมือนเดิมโอ้โหเหมือนเล่นกายกรรมตลก โอเคเหมือนอันนี้จะถล่มอีกแล้วนะ อยู่ไหนเอ่ยจ๊ะ มองหามันไม่เจอเลยคุณผู้ชม โอเคอยู่นี่ นี่แน่ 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 โอเค ชนะครับผม โอ้ทำไมบอสตัวนี้สู้ง่ายจัง ง่ายกว่าไอ ราชินีเอเลี่ยนอย่างเงี้ยเนี่ย โอเคบึ้ม ก็อันนี้ก็จะเป็น จุดจบของบริษัทเวลันยูทานิ มา อย่าบอกนะว่านี่ boss fight เนี่ยเป็น boss fight นี่คือมันกากมากเลยนะ โอเคมันตายจริงๆด้วยนะเนี่ยโอเคแล้วก็ทำเหมือนตำนานนะครับผมโยนทิ้งไป โอเคแล้วเราก็เป็นตำนานเรียบร้อยครับผม นี่ไง ทุกคนเคารพเราแฮะ เอ้ยอย่าบอกนะว่าจบ จริงปะเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันจบจริงๆนี่คือบอสตัวนี้นี่อ่อนมากเลยนะ คือราชินีเอเลี่ยนผมยังเล่นตายเลยนะ เป็นไปได้โอเคครับผมนี่ ไม่ให้มนุษย์รู้หรอกว่าเรามีเทคโนโลยีอะไรมั่ง ทุกอย่างต้องเป็นความลับนะผม บึ้มทิ้งซะเลย มีแต่เรารู้คนเดียวจะได้ไม่ต้องมีใครมาหาที่นี่เจออีก เขาเรียกว่าการทำลายหลักฐานแบบ ไม่มีใครรู้แน่นอน ตืบตืบตืบ เปรี้ยง นี่แน่ระเบิดกลายเป็นโกโก้ครันช์อีกแล้ว โอเคเราก็ขึ้นมาที่ยานเรียบร้อย ยังไงต่อ เฮ้ยทำไมตัวเราผอมจัง ตีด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  อะไรเนี่ยเช็คดาวเลยเนี่ย อ๋อนี่น่าจะเป็นดาวของต้นกำเนิดของเอเลี่ยนเลยมั้งเนี่ย โอเคโอ้โหอยากอยากจะบอกนะว่าจะไปแบบนี้เนี่ยนะ ลำเดียวเธอไปดาวเอเลี่ยนคิดว่าไม่น่าจะรอดนะของจริง จริงๆมันต้องไปประมาณห้าสิบลำนะถึงจะพอได้อยู่ อ้าวจบจริงๆด้วยครับผมโอเค story เสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคคุณผู้ชมครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมก็ เอ่อซีซั่นของ Alien Predator ก็ได้จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเป็น เกมแรกเลยมั้งที่เล่นจบโอเคครับผมเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็ น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าผลโหวตก็ มติเรียบร้อยนะว่าจะเป็น Alien Colonial Marine นะครับผมโอเค เจอกันใน part หน้าเลยครับผมกับเกมใหม่นะครับผม Alien Colonial Marine สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ